ยูริออลอฟช่วยมองทางนี้ด้วยครับ มองทางนี้หน่อยค่ะ ยูริออลอฟคุณวางแผนจะบล็อก gate อย่างไรครับ ผมจะบล็อกมันด้วยวิธีที่ผมทำมาตลอด ผมจะวาดวงเวทขนาดใหญ่รอบ gate ปล่อยพลังเวทเข้าไป เท่านั้นก็เรียบร้อย ไม่มีสิ่งใดจาก gate จะเล็ดลอดออกมาได้อย่างแน่นอน คุณพยายามจะบอกว่าสามารถบล็อก gate rank S อยู่ได้ด้วยตนเองหรอครับ คุณมีอะไรอยากจะกล่าวถึงประชาชนที่ไม่เชื่อในทักษะของคุณหรือเปล่าครับ เพื่อคงสภาพ barrier เอาไว้ ถ้าผมใช้เพียงพลังเวทอย่างเดียว มันอาจจะเป็นไปไม่ได้ อย่างไรก็ตามทักษะของผมสามารถทำให้ barrier ดูดซับพลังเวทจากพื้นที่โดยรอบทำให้มันเสถียรยิ่งขึ้น ต้องจัดเตรียมมานาคริสตัลจำนวนมากวางเอาไว้ทั่วโตเกียว เหมือนสตาร์ทเครื่องยนต์นั่นแหละ ตราบเท่าที่ barrier ทำงาน มันจะดูดซับพลังเวทไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นสภาพที่ barrier แข็งแกร่งที่สุด ผมจะช่วยชีวิตพวกคุณเอง ขอให้โปรดจำเอาไว้ว่าใครเป็นคนช่วยทุกคนในวันนี้ เฮ้อ ฉันไม่รู้ว่าเขาจะบล็อก gate rank S ได้สำเร็จหรือไม่ แต่ฉันมั่นใจและรู้สึกดีว่าอะไรจะเกิดขึ้นหากเขาล้มเหลว ฮันเตอร์ซงจินอู วันนี้เป็นยังไงบ้าง เขายื่นคำขอเข้า gate ในกรุงโซลมาครับ จุด mark ทั้งหมดคือ gate ที่กิลอาจินต้องการสิทธิ์ครับ ททั้งหมดเนี่ยนะ เนื่องจากเป็นการล้ำเขตการปกครองกิลแบ็คโฮและกิลเหล่านักล่า และกิลมัจจุราช ผมเกรงว่าอาจจะเกิดความขัดแย้งขึ้นระหว่างพวกเขาก็เป็นได้ครับ กิลเล็กๆที่มีฮันเตอร์เพียงคนเดียวกำลังเริ่มท้าทายอำนาจต่อกิลใหญ่ มันดูตลกดีนะ ผมก็คิดแบบนั้นเหมือนกันครับ เรื่องนี้กิลอาจินอธิบายอะไรเพิ่มเติมบ้างไหม พวกเขาแจ้งว่าเนื่องจากสถานการณ์บางอย่าง จึงต้องการ gate ใกล้ๆสำหรับงานหนึ่งสัปดาห์ครับ เอิมงั้นก็อนุมัติไปตามนั้นแหละ ได้ครับ เออผมขอตัวสักครู่นะครับ เชิญเลย ฉันมีนัดที่ต้องไปเหมือนกัน ครับผม นี่หัวหน้าโอจินชอนพูด หัวหน้าครับ พวกเราได้รับรายงานมา และผมคิดว่าคุณน่าจะมาตรวจสอบด้วยตนเองครับ คุณจำโรงเรียนที่ออกออกมาได้ไหมครับ เกิดอะไรขึ้นที่นั่นอีกงั้นเหรอ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรอันตรายเกิดขึ้นครับ แต่คือ gate ที่สนามโรงเรียน พวกเขาบอกว่าพบ dungeon รังช้อนรังครับ รังช้อนรังเหรอ แล้วเขาก็ เออ มีอะไรก็รีบพูดมา ฮันเตอร์ซงจินอูเปิดประตูเข้าไปในรังช้อนรังแล้วครับ ในที่สุดแกก็มาจนได้ แผ่นจารึกเขาทำมันแตกแบบนั้นได้ยังไง กฎที่เขียนเอาไว้ไม่มีความหมายอะไรตั้งแต่แรกงั้นสินะ มันเคยมีความหมาย แต่มันไม่สำคัญอีกต่อไปแล้ว แกเป็นคนเรียกหาฉันใช่ไหม ถูกต้อง แกเป็น master หรือเปล่า นั่นเป็นคำถามที่ผิด แกไม่ควรถามว่าฉันเป็นใคร แกควรถามว่าแกน่ะเป็นอะไร ตอนนี้ถึงเวลาทดสอบครั้งสุดท้ายของแกแล้ว ถ้าแกยืนอยู่ได้จนจบ ข้าจะบอกแกทุกอย่าง นั่นคือ รางวัลที่ข้าจะมอบให้แก จงออกมา โนโนไม่เอานะ นี่คือการทดสอบครั้งสุดท้ายนะ
สกิลอาชีพพิเศษถูกผนึกสำหรับการทดสอบครั้งสุดท้าย
ข้าต้องการทดสอบแค่แก ไม่สนใจพลังข้ารับใช้ของแกหรอก
การใช้งาน potion ทุกชนิดและฟังก์ชันร้านค้าถูกปิดผนึก เอฟเฟกต์ฟื้นฟู status จากการ level up และ quest โบนัสจะถูกปิดผนึกเช่นกัน
ว่าอย่างไงนะ
คุณไม่สามารถออกไปได้จนกว่าการทดสอบครั้งสุดท้ายจะสิ้นสุด
จะเอาแบบนี้สินะ ใครจะไปคิดว่าไพ่รับที่อุตส่าห์เตรียมเอาไว้จะสูญเปล่าซะได้ คลังเก็บของยังใช้ได้อยู่ ฉันต้องสู้ด้วยพลังของตนเอง ฮึบ เฮ้ยา ใช่แล้วฉันเฝ้ารอเวลานี้มาตลอด ฮึบ ฮึบ อ่ะ การทุ่มเทเก็บเลเวลทั้งหมดมีไว้เพื่อเวลานี้ มาได้ไกลขนาดนี้ด้วยร่างกายมนุษย์เรื่องจริงสินะ เติบโตได้ดีดิ ไม่เหมือนครั้งก่อนฉันเห็นการเคลื่อนไหวทุกสิ่งได้ชัดเจนพวกมันแข็งแกร่งก็จริงอยู่แต่ฉันชนะได้แน่ ช่างน่าทึ่ง แต่มันเร็วเกินไปที่จะคิดว่าการทดสอบจะจบแค่นี้ ฮะ ได้เวลาบูชาพระเจ้าแล้ว